สวัสดีครับ วันนี้เราโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม หรือเราโชค ทวีทรัพย์เจริญฟาร์มนะครับ วันนี้มันจะมารีวิวชุดติดตั้งชุดอยู่ตามรีสอร์ทอยู่ตามบ้านนะครับผมอันนี้จะรีวิวส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับผมอันนี้งานเสร็จแล้วครับงานระบบไฟเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นห้องสำหรับอยู่เพื่อให้ คนงานนะครับ ผมได้ดูแลสวนนะครับ อันนี้สวนประมาณ 300 ไร่นะครับ ผมก็ไม่มีไฟฟ้านะครับ เข้าไม่ถึงครับ ตอนนี้เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม อันนี้โซลาร์เซลล์ของเราที่เราติดตั้งให้นี้จะเป็น 1.5 กิโลวัตต์นะครับผม สามารถใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับผมได้ยาวนาน นะครับ อันนี้คือเป็นชุดระบบไฟนะครับที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ครบเซตนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 2 ลูก 100 แอมป์นะครับผมของ โวต้านะครับ 100 แอมป์นะครับผมใช้งานได้ดีนะครับผม แล้วก็ใช้ อินเวอร์เตอร์ที่เป็นไฮบริด อินเวอร์เตอร์ 1.5K นะครับ ก็จะมีตู้ คอน sumer ให้เรียบร้อยนะครับ ตู้คอน sumer นี้ก็จะเป็น RCBO เลยนะครับผม อันนี้ครับกันไฟช็อตเลยนะครับ ให้เรียบร้อยเลยเดินอย่างดีนะครับ ให้ลูกค้า เดินสายไฟเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้อินเวอร์เตอร์จะมีไอตัว charger ในตัวนะครับ การทำงานก็จะสะดวกสบายง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้ในตู้ control นะครับ ตู้ control ก็จะมีเบรกเกอร์ DC แล้วก็ surge ให้ลูกค้านะครับ มีกล่องควบคุมให้ นะครับ จะง่ายนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็ตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้างรองรับแบตเตอรี่ก็แข็งแรงนะครับ เชื่อมให้แข็งแรงล็อกกันขโมยให้ด้วยนะครับ มีตัวเชื่อมล็อกกันขโมยให้นะครับ มีรางสายไฟเก็บให้เรียบร้อย เดินท่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ผม เป็นงานที่เราทำให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสวิตช์เปิดไฟนะครับ เสียบปลั๊กไฟได้ นี่ครับไฟติดนะครับ ผม test ไฟส่งให้ลูกค้านะครับ ไฟจุดที่1ติดนะครับ ผม test อันนี้มาดูไฟในห้องนะครับผม อันนี้ไฟนะครับ อันนี้ท่อเราเดินสายไฟให้เรียบร้อยนะครับร้อยท่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ ครับสวยงามนะครับ ผมเปิดไฟ นะครับสวิตช์เปิดไฟนะครับ ครับผมไฟทำงานนะครับ ปิดไฟ นะครับ ผม อันนี้ห้องที่1นะครับ ผม ให้ลูกค้าแต่ว่ามาดูห้องที่2นะครับ ห้องที่2นี่ก็เป็นหลอดไฟนะครับ นี่หลอดไฟแล้วก็เดินท่อให้เรียบร้อยนะครับ เดินสายไฟให้ลูกค้านะครับลอยท่อให้เรียบร้อยนะครับ เปิดไฟนะครับ ปึ๊บ ไฟติดแล้วนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ผมทีวีพัดลมตู้เย็นใช้ได้เลยนะครับ ครับ อันนี้คือไฟห้องที่2ต่อไปมาดูไฟห้องน้ำนะครับ เอามาข้างนอกเลยนะครับ นะครับผมอันนี้ก็เดินท่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะครับผม ไฟโอเคนะครับไฟติดเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย นะครับผม นะครับอันนี้คือช่วง กำลังก่อสร้างด้วยนะครับก็คือแต่ว่าต้องการให้คนงานเข้ามาอยู่ก่อนเราก็เลยมาติดตั้งระบบไฟให้ก่อนนะครับแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ด้านบนหลังคานะครับ อยู่ทั้งหมด2แผงนะครับ ผมให้ดูนิดนึง นี่หลังคาบ้าน นะครับแผงจะอยู่ข้างบนเลยนะครับ แผงค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ครับ อันนี้ตัวทรงบ้านก็สวยนะครับ แข็งแรงนะครับผม นะครับ ครับท่านลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับ0839154536นะครับผมหรือ0922648862นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม ขอบคุณมากครับ